สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรถยอดนิยมรุ่นขายดีนะคะคันนี้เป็นสีหายากนะคะ เข้ามาไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับสีเทาดำคันนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ สีเทาดำมากันแบบสวยๆเลยค่ะไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2018 ค่ะ ราคาพิเศษ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันไปได้เลยนะคะสำหรับ พี่ๆท่านใดที่กำลังสนใจกำลังมองหา Toyota Altis สีเทาดำนะคะ ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลยนะคะ เดียมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนค่ะ ให้เห็นถึงโครงสร้างดีๆ สีเดิมๆที่ทางบริษัทเรารับเข้ามานะคะ คันนี้นะคะ มาเริ่มจากตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวฝากระโปรงนี่สีเทาดำนะคะ สันเหลี่ยมคมนี่อยู่กันครบนะคะไอ้จุดๆที่เห็นสีขาวนี่เป็นรอยฝุ่นรอยเปื้อนรอยอะไรอย่างนี้นะคะ คือถ้าอาบน้ำแต่งตัวก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะคะ คันนี้มากันแบบโครงสร้างดีๆ สีเดิมๆกันอีกคันนึงเลยค่ะ เรามาดูตัว กระจังหน้ากันบ้างนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบ minor change มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มากันโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตเลยนะคะ โลโก้โตโยต้านี่เห็นกันชัดเจนอยู่ตรงกลางเลยนะคะ สภาพของไฟคันนี้นะคะ ได้มาเป็นไฟ multi reflector นะคะ มากันวาวๆขาวๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขุ่นหรือคราบความเหลืองเลยนะคะ มากันเป็นแบบสภาพพร้อมใช้นะคะ ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวแต่ประการใดค่ะ พร้อมใช้สวยๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แจ้งเดียเลขทะเบียน 4150 นะคะ เดี๋ยวเดียจะเช็คสต็อกให้นะคะ ว่าปรับสภาพเสร็จแล้วยังของยังครบอยู่ไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องการก็แจ้งเดียเพิ่มเติมได้นะคะ จะรูปภาพอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ เรามาดูตัวกันชนล่างกันดีกว่าค่ะ กันชนล่างนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ เป็นสี piano black สีดำนะคะ ตัดกับสีเทาดำให้ดูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคันนี้เรามาดูสีผิวพรรณด้านข้างของตัวรถกันนะคะ สีผิวพรรณของคันนี้นะคะ มาเทาดำเงาๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ไม่ตอนที่เรารับมาก็ไม่มีรอยถลอกไม่ต้องเก็บงานอะไรนะคะ มากันแบบสภาพพร้อมใช้นะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนี่มากันแบบแนบสนิทนะคะ ระยะห่างเท่าๆกันเลย ดูแม็กกันบ้างดีกว่าค่ะ แม็กคันนี้นะคะจะเป็นแม็กดั้งเดิมมาจากโรงงานนะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะร่องดำปัดหน้าเงานะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็ก10 16 นะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ตัวยางก็ได้เป็นดันลอปนะคะ ยังมี QC อะไรอยู่กันครบสมบูรณ์เลยนะคะ คันนี้ได้ไปอีกคันหนึ่งก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ตัวโลโก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dual VVTi นะคะ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เราลองมาดูตัวกระจกด้านข้างของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวกระจกด้านข้างของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวมากับตัวรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นผาดเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของมุรากามินะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนรอยแตกหรือรอยร้าวให้เห็นกันแบบต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในคันนี้นะคะ นี่นะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ต้องแจ้งกันอีกครั้งนะคะ จะได้เบาะนะคะ ที่เป็นดั้งเดิมมาจากโรงงานนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เป็นสีเบจเดิมๆเลยนะคะ สะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดหรือรอยยุบตัวค่ะ คันนี้นะคะ ได้คอนโซลมาคุมโทนสีดำเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ และคันนี้ยังให้แอร์แบ็กพร้อมกันถึง 7 ใบเลยนะคะ สะดวกสบายมั่นใจในการเดินทางอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้ดีกว่าค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มากันแบบเรียงเส้นสวยเดิมนะคะ มากันสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะรอยลอกหรือรอยล่อนนะคะ หัวน็อตนี่คมๆใสๆเลยนะคะ ไร้รอยไขหรือไร้รอยประแจเลยค่ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่ต้องห้ามพลาดนะคะ ได้มาเห็นกันก่อนที่จะปรับสภาพนะคะ มากันแบบโครงสร้างดีๆ สีเดิมๆอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ดูตัวฝาประตูนะคะ นี่นะคะ มาสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดเลยค่ะ เราลองไปดูตรงที่นั่งแถว2กันบ้างค่ะ ที่นั่งแถว2นะคะ เริ่มจากเบาะนะคะ ตัวเบาะนะคะ มาแบบสะอาดนุ่มเกลี้ยงๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยขาดหรือรอยยุบตัวค่ะ มากันสวยเดิมนะคะ คันนี้นะคะ ดูที่ฝ้ากันดีกว่าค่ะ ฝ้าก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สีเบจนะคะ นั่งแล้วรู้สึกโปร่งสบายนะคะ ก็จะมีรอยเขาเรียกว่า รอยทองนะคะ ที่สำหรับยันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบเราจะมีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้ในสภาพที่สะอาดที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ฝั่งข้างคนขับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้ครบรอบคันแล้วนะคะ และกระจกทุกบานนะคะ มีโลโก้โตโยต้าให้เห็นอย่างเด่นชัดนะคะ ตัวฟิล์มนะคะจะได้เป็นของคุณภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ เป็นของ 3M นะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆก็เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วนะคะ มาเช็คเม็ดอาร์คของคันนี้กันค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมเรียงเส้นนะคะ พร้อมใช้นะคะ เปิดมาเจอรอยคีบ robot จากโรงงานเลยนะคะ ให้พี่ๆเห็นกันเลยค่ะ ไม่มีการชนหนักทางโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ อยู่ในสภาพที่แบบพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้เลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อก็มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ดูแม็กกันดีกว่าค่ะ แม็กนะคะเป็น two-tone ค่ะ ร่องดำปัดหน้าเงานะคะ สภาพพร้อมใช้นะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ มากันสวยเดิมอีกคันนึงเลยนะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูด้านหลังของคันนี้กันดีกว่าค่ะ สีผิวพรรณนะคะ สีเดิมๆทั่วเท่ากันทั้งคันเลยนะคะ มากันสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานเลย ตัวไฟนะคะ ได้เป็น light guiding มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทันยุคทันสมัยนะคะ ตัวไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีความขุ่นไม่มีฝ้าขึ้นนะคะ ไม่มีการซึมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะโลโก้ Toyota Corolla Altis หรือรุ่น 1.6G นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมแต่อย่างใดค่ะ ด้านล่างก็จะฝังไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะ เส้นลายฝ้าทุกอย่างอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ ใช้งานกันได้ตามปกติค่ะ นี่ต้องแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังสวยเดิมขนาดนี้นะคะ ตัวหลังคานะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีคราบฝุ่นคราบวงๆอะไรนะคะ ให้กวนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายด้านในแล้วก็ดูพวกอะไหล่กันดีกว่านะคะ นี่นะคะ เปิดมาก็จะเจอพวกพรมนะคะ อันนี้เป็นช่วงในการเตรียมทำความสะอาดแล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์นะคะ ตัวยางอะไหล่แม่แรงประแจอะไรอยู่กันครบนะคะ ซีลทางมะพร้าวเห็นกันชัดเจนนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักทางโครงสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นซีลทางมะพร้าวชัดเจนอย่างนี้นะคะ เรามาดูตัวหัวน็อตนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ สภาพไฟนะคะ เป็นไทโคอิโตะนะคะ สวยเดิมนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ผลิตให้ป้ายแดงเท่านั้นนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ซิลิโคนนี่ยังแบบนิ่มๆนะคะ จิ้มแล้วยังเป็นรอยนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ค่ะ นี่หัวน็อตนี่ใสๆเลยนะคะ พี่ๆเอาไปใช้รถก็ใช้กันได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอนนะคะ เห็นสภาพกันมาแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าหลังปรับสภาพแล้วคงแบบสวยเนียบพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูสีผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้กันนะคะ นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ เงาเงาใสๆนะคะ ชั้นสีผิวนี่เสมอเท่ากันเลยนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนี่มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันค่ะ สภาพแม็กนะคะ ได้เป็น two-tone นะคะร่องดำปัดหน้าเงานะคะ ยางนี้ก็ได้เป็นยางดันลอปทั้ง4เส้นนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ ตัวยางนะคะ จะได้ยางแบบร่องยางลึกๆนะคะ เป็นแบบสภาพพร้อมใช้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เอาออกไปขับขี่คิดทริปการเดินทางได้เลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ นี่ค่ะ เราไปดูด้านในของคันนี้กันบ้างค่ะ ด้านในนะคะ เริ่มจากฝาประตูนะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ นี่ยังไม่ทำความสะอาดยังสะอาดขนาดนี้นะคะ สภาพเบาะนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ มากันสวยๆเดิมๆสะอาดเกลี้ยงๆค่ะ ดูเม็ดอาร์คกันนะคะ จะแกะยากนิดนึงนะคะ เป็นรถใหม่นะคะ นี่นะคะ สวยเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่มีรอยขยับรอยไขนะคะ เปิดมาก็เจอรอยคีบ robot จากโรงงานนะคะ มั่นใจโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีการทำสีพ่นสีทับ แต่อย่างแน่นอนนะคะ นี่นะคะ มากันสวยเดิมเลยค่ะ คันนี้นะคะ ได้โครงสร้างดีๆ สีเดิมๆกันไปอีกคันนะคะสำหรับรถสวยๆคันนี้นะคะ รุ่น 1.6G สีเทาดำนะคะ มีเข้ามากันไม่เยอะนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้องรีบจับจองกันนะคะ ดูฝาประตูฝั่งคนขับกันนะคะ สะอาดเกลี้ยงๆนะคะ ได้กระจกออโต้ฝั่งคนขับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ คอนโซลสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction แบบ 3 ก้านนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยุบตัวเลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สวยเดิมนะคะ ถือว่าใช้งานกัน ดีนะคะ รักษาดีมากนะคะ สภาพมากันแบบสวยๆเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูดีกว่าค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็น push start นะคะ เราเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วแตะเบาๆนะคะ ก็สตาร์ทติดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ครั้งเดียวสตาร์ทติดกันง่าย ๆเลยค่ะ นี่นะคะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 168,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พี่ๆเอาไปใช้นะคะ มั่นใจหายห่วงได้แน่นอนนะคะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับการกอเลขไมล์นะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ เรามาดูตรงเครื่องเสียงกันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องเสียงนี่ใช้งานเสียงดังฟังชัดนะคะ ใช้งานกันได้ทุกปุ่มนะคะ ก็เอาไปใช้กันได้เลยค่ะ ตัวแอร์นี่มากันแบบเย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ แอร์ติดเร็วมากด้วยนะคะ สตาร์ทแป๊บเดียวนะคะ ก็เย็นขึ้นมาเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วค่ะ อาบน้ำอย่างเดียวก็แทบจะวางขายกันได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะคะ รถโครงสร้างดีๆเข้ามานะคะ พี่ๆต้องแบบรีบจับจองกันนะคะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันดีกว่าค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเรียงเส้นนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆรับชมนะคะ เหมือนมาดูกับตาเอง เลยนะคะนี่นะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ มากันสวยเดิมนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยค่ะ ใครกำลังมองหาสีเทาดำนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ตัวกระจกด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ที่กระจกให้เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนแต่อย่างใดนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับโลโก้ Dual VVTi ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อก็มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ เป็น two-tone ร่องดำปัดหน้าเงานะคะ อยู่ในสภาพ พร้อมใช้ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนรอยครูดฟุตบาทเลยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในห้องเครื่องของคันนี้นะคะ แจ้งเลขทะเบียนก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเลขทะเบียน 4150 นะคะ ใครกำลังรับชมคลิปนี้นะคะ และสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเลขทะเบียนนี้ให้เดียได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis ปี 2018 นะคะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ เสียงเดินได้เรียบเดินได้ smooth นะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้เลยค่ะ ตัว QC นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยของเหลวของไหลอะไรรั่วซึมนะคะ นี่สภาพเดิมๆมายังไงเดียถ่ายให้รับชมกันอย่างนั้นเลยนะคะ หัวน็อตนี่นะคะ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไฟที่ได้นะคะ เป็นผาดดั้งเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวโครงสร้างคันหน้าหม้อน้ำนะคะ เป็นตรงๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ QC อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไฟได้เป็นผาดเดิมๆเลยนะคะ เป็นของไทยโคอิโตะนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ เกรียงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับรอยไขเลยค่ะ ดูกลมๆคมอยู่นะคะ ตัวสติกเกอร์อะไรอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ นี่พร้อมใช้เลยนะคะ ตัวสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ มากันสวยเดิมอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดคันนี้เลยนะคะสำหรับตัว Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาพิเศษค่ะ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจกำลังมองหา Toyota Altis สีเทาดำนะคะ ต้องรีบจับจองคันนี้กันเข้ามานะคะ หากสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเดียนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์หรือ Line ID นะคะ 0959989961 ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ หากเดียรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ